นับเป็นเกียรติที่ได้ปะฝีมือกับทีมระดับโลก ทีมที่มีกระบวนท่าทั้งรุกและรับที่สวยงาม หลังจากที่ทางสมาคมวอลเลย์บอลได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ ลงแข่งขันในซีเกมที่กัมพูชาหนนี้ ซึ่งประกอบด้วยตัวผู้เล่นจากลีกต่างประเทศ เริ่มจากกัปตันผู้พรพันธ์เกิดปราด อัชราพรคงยศ ชัชชุออนโมกศรี พิมพิชยากกลำ หัตถยาบำรุงสุข ทัดดาวนึกแจ้ง ธนชาสุขสด และตัวผู้เล่นในระดับแนวหน้าในลีกบ้านเรา ทำให้ทีมวอลเลย์บอลในอาเซียนมีความมุ่งมั่นที่จะได้ประลองฝีมือกับทีมชาติไทยในซีเกมหนนี้ ว่าพวกเขาจะก้าวขึ้นมาทัดเทียมกับทีมชาติไทยได้หรือไม่ เราลองมาฟังคอมเมนต์เพื่อนบ้านในอาเซียนกันดู ว่าเขามีความคิดเห็นเช่นไร คอมเมนต์แรก นับเป็นเกียรติที่ได้เจอทีมชาติไทย ฟิลิปปินส์ ดีใจที่ได้เจอทีมชาติไทยอีกครั้ง ฟิลิปปินส์ ไทยแลนด์มีเทคนิคการเล่นที่สวยงาม ฟิลิปปินส์ เอาเหรียญทองไปเถอะไทยแลนด์ แต่ฉันก็อยากปะฝีมือกับทีมชาติไทย อินโดนีเซีย ไทยเหรียญทอง เวียดนามเหรียญเงิน ฟิลิปปินส์ รักทีมสาวไทยจากฟิลิปปินส์ ทีมไทยน่าจะส่งทีมเล็ก จะสนุกมากขึ้นจากเวียดนาม อย่างนี้ฟิลิปปินส์คงชิงที่ 3 กับอินโดแน่นอนจากอินโด สักวันฉันจะล้มทีมชาติไทยให้ได้จากเวียดนาม ออมมือบ้างนะไทยแลนด์ เกมนี้จะได้สนุกจากฟิลิปปินส์ ทีมชายกัมพูชาชนะทีมไทยจากกัมพูชา ทีมชายกัมพูชาเหรียญทอง เวียดนามเหรียญเงิน เมียนมาเหรียญทองแดงจากกัมพูชา อย่าเพิ่งดีใจสาวไทย เวียดนามจะทำให้คุณลำบาก จากเวียดนาม เราไม่เก่งอย่างสาวไทย แต่เราจะทำให้สาวไทยเหนื่อย 5 เซตจากเวียดนาม เราจะทำให้สาวไทยเครียด เหงื่อออกมากๆ อินโดนีเซีย ทำไมต้องส่งชุดใหญ่หมดสนุกกันจากอินโดนีเซีย สาวไทยมาซ้อมเพื่อเตรียมทีมจากอินโดนีเซีย และนี่คือคอมเมนต์เพื่อนบ้านจากอาเซียนที่นำมาบางส่วน ขอฝากถึงนักกีฬาทุกสมาคม และการกีฬาแห่งประเทศไทย เรื่องความปลอดภัยเพราะซีเกมหนนี้ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ครั้งนี้ทางกัมพูชาไม่มีความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน และขอฝากกดการติดตามและ Subscribe ขอได้รับความขอบคุณจากไทยลีก ทูเดย์